เฮ้ย โอ้ย เจ็บอะจังหวะนี้เจ็บ โอ้ยเกาะฟ้ายัง ไม่เหลือ ซ้ายมือมีเนี่ย เห็นอยู่ จะหนีไม่ได้แล้วไอ้หนุ่ม อืม คนไทยนี่หว่า โอ้แม่สาวน้อย เรียบร้อย หมดตี้ไปดิ จังหวะนี้ก็หมดตี้ไปดิ สวัสดีครับพบผม SimaAa นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม BloodStrike Mobile เช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาเล่นตัว combo เซตที่ผมจัดไว้นั่นก็คือตัวละคร hank บวกกับปืน uzi นะครับ ซึ่งเป็นปืนใหม่ล่าสุดที่เข้ามาใน ตอนนี้นะครับก็ปลดล็อกได้ที่ Strike Pass Level ยี่สิบ ปลดล็อกฟรีได้ทุกคนนะครับใครรอไม่ไหวก็ เติมซื้อ Strike Pass กันแค่นั้นเลย <laughs> ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมผมถึงเลือกตัวละคร hank มาเล่นกับปืนนี้นะครับ ความสามารถของตัวละคร hank เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ความสามารถหลักเลยนั่นก็คือ skill passive นะครับหรือว่า skill ติดตัว มันจะทำงานต่อเมื่อก็คือเราถือปืน กลมือนะครับหรือปืนลูกซองอ่าปืนกลมือในที่นี้ก็คือปืน เอส เอ็ม จี นั่นแหละปืนกลเบา นะครับซึ่งปืนกลเบาเนี่ยเราดูที่ไหนอ่ะก็มาที่อาวุธ นะครับก็เลือกมาที่ปืน กลมือนะครับนี่คือทั้งหมดที่ เมื่อเราใช้ปืนทั้งหมดในนี้นะครับมันจะเพิ่ม damage ให้เราเพิ่มประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือต้องยิงอยู่ในระยะ สามสิบ เมตรนะครับไม่เกินนี้ ถ้าเกิดเรายิงเกิน สามสิบ เมตร ก็คือ damage ก็จะเป็นปกติเหมือนคนทั่วไปที่ใช้ปืนนี้เล่นนะครับทีนี้เดี๋ยวผมใช้ตัวละครอื่นก่อนนะครับ ใช้เป็นตัวละครอะไรก็ได้นะที่ไม่ใช่ตัวละคร hank นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงหุ่นดู นะครับสังเกตคือยิง ที่หัว damage ที่ทำได้นั่นก็คือ สี่สิบหก ใช่ไหม นะครับอ่ะ อ่ะลดลงมาแล้วเหลือ สามสิบหก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างนะครับระยะ ห้า เมตร ห้า เมตรคือ สี่สิบหก สิบ เมตร สิบ เมตรก็คือยิงหัว damage สี่สิบหก ใช่ไหมทีนี้ผมเปลี่ยนเป็นตัวละคร hank อ่ะทีนี้ความสามารถมันก็จะทำงานแล้วนะครับถ้าเกิดเรายิงศัตรูในระยะไม่เกิน สามสิบ เมตรนะครับก็คือตัวละครเนี้ย อ่าก็คือศัตรูที่เราจะยิงก็คืออยู่ในระยะ ห้า เมตร ก็คือเข้าเงื่อนไขของ skill passive ของตัวละคร hank นะ สังเกตอะไรขึ้น ยิงหัว damage เพิ่มขึ้นอีก สองหน่วยนะ จาก สี่สิบหก กลายเป็น สี่สิบแปด คือ damage ทั้งหมดจะเพิ่มหมดเลยนะนะครับไม่ว่าเราจะยิงแขนยิงขายิงหัวยิงลำตัว ยิงตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ อย่างเช่นตัวละคร hank เนี่ย ถือปืนนี้นะครับ แล้วยิงขา damage อยู่ที่ยี่สิบสามใช่ไหมอ่าถ้าผมเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ตัวละคร hank นะ แล้วยิงขาเหมือนกัน อ่ายี่สิบสองเห็นไหมเพิ่มมาอีกหนึ่งหน่วยนะครับอันนี้มันจะคิดตามเปอร์เซ็นต์ ของ damage อ่าข้างต้นนะ เพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่าพูดง่ายๆนะ นี่คือความเกรียนของตัวละคร hank เมื่อเราใช้ปืน ในตระกูล เอส เอ็ม จี หรือปืน shotgun นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปเล่นจริงกันว่า มันจะโกงหรือเปล่านะครับขอเล่นเป็น Battle Royale แบบจับคู่ ละกัน มา ของจริงมันต่อจากนี้ครับเรามาดูกันว่า เราจะยิงได้กี่ตัวนะครับ ไม่แน่ใจจะเจอตี้ตึงๆหรือเปล่า รอเพื่อนโดดแล้วกันนะครับเพื่อนเป็นหัวนะ โดดตรงไหน Solar Tower ใช่ไหม ถัดไป มีใครมาไหม ไม่มีนะไม่มีนะ โอเคฟาร์มก่อนฮะจังหวะนี้ก็คือฟาร์ม เต้ลงทางงู้นหนึ่งเต้ว่ะ เลยฟาร์มไม่ได้ห้าพันฮะ เอ้ยตรงนู้นมีว่ะ โอเคห้าพันแล้ว ห้าพันผมไปซื้อปืนก่อนนะ uzi ปล่อยให้เขาบวกกันไปก่อนใครรีบก็บวกไปก่อนนะ เฮ้ยมีคนมา โอ๊ยกระสุนหมด ตาย โอ้โห เฮ้ยมีคนมา อย่างเดิน ไปไหนละ ปล่อยเขาไปก่อนไปเขาก่อน มา โอ้โห โคตรแรง <laughs> แป๊บเดียวนี่หายแป๊บเดียวหาย เกาะม่วงเกาะทองไม่กลัวไม่เคยกลัวเขาเนี่ย เอาปืนนี้ยิงหัวนะถ้าเกิดคุณเล่นยิงหัวมันแม่นในปืนนี้นี่โคตรโกงอ่ะ เพื่อนเก็บล่าหัววะ ผมขอ ขว้างรถทิ้งก่อน ศัตรูกำลังมาเหรอ ศัตรูอยู่หน้าเราวะอยู่บนเนินแน่เลย สองนี้สองนี้น่าจะอยู่บนเนิน โอ้ยไปนู่นแล้ว ตามดิบอทเหรอ อืม เกาะธรรมดานี่คือหวานเจี๊ยบ เกาะธรรมดาก็หวานเจี๊ยบอะครับจังหวะนี้ เพื่อนสแกนว่ะ ด้านหน้าเรามีว่ะตัวนึงเว้ย โดดลงมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอ้า แล้วใครมันล้มอะไรตรงเงี้ยเพื่อนยิงล้มแล้วก็ไม่ซ้ำ โหจัด ไม่ซ้ำศพใช่ไหมเนี่ย มา เข้าเข้าวงเว้ยเข้าวง เฮ้ย เก้าพันห้าร้อย แล้วว่ะเดี๋ยวซื้อปืนหลักก่อน ก็ไม่ซื้อก็ได้ปืนหลัก เดี๋ยวผมเอาอัพเป็นเกาะแล้วกันนะ ก็จะใช้ปืนตัวนี้อย่างเดียวเลยกัน เฮ้ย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  บอทบอทใช่ไหมแน่นอนมาเกิดแบบเนี้ย เดินแบบงงๆ อื้อหือ ยังไม่เจอคนแบบจริงจังนะโอ้ยด้านหน้ามี ด้านหน้ามีประเด็นว่ะ บอลลูนทิ้งไปก่อนเลย มาเยอะเสียง เสียง โอ้โห เฮ้ย โอ้โหจังหวะนี้ จุดผมไม่อยู่ครับ เพื่อนแม่งยิงกันนัวเลยวะ แจมซะหน่อยละ ผมเห็นบอลลูนที่ไหนผมยิงทิ้งหมดอะ ศัตรูมันถ้าเกิดใครเล่นบอลลูนเป็นนี่โกงมากนะ มันสามารถโดดไปชาร์จศัตรูได้ไวมาก อ่าหมดแล้วเหรอเพื่อน เคลียร์หมดแล้วใช่ไหม ยิงทิ้งอย่างเดียวบอลลูนอะ จังหวะนี้ อ้าว ใครแต่งอันนี้มาให้เนี่ย ใช้ซะหน่อยเว้ย ไปไป เพื่อนไปนู่นกันแล้วครับตามเพื่อนไปแล้วกัน สั่งไม่มีสแกนแล้วเพื่อน โอ้ยหน้าเราวะ เป็นกลุ่มเลยเหรอหรือว่าคน หรือว่าอะไร มา โอ้โห เอาล่วงหนึ่ง มาเด้ มาเด้ เฮ้ย โอ้เป็นไงเล่า โหแม่งเพื่อนยิงได้หมดเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยเอ้าป้อมปืนยิงได้วะ ป้อมปืนยิงได้ตัวนึง ตี้คนไทยนี่วะเอ้ยเอาไม่ใช่เพื่อน โอ้ยวงแรงวงแรง ไปครับไปครับ เมื่อกี้ตี้ไทยเว้ย ตี้คนไทยอ่ะ
Using a bandage.
เมื่อกี้เรายิงไม่ค่อยได้เลยเราซ้ำคือ ศัตรูจะตายแล้วเพื่อนยิงได้ก่อน ให้ตายเถิด เพื่อนลาดแล้วก่อนน่ะ สแกนครับ ในวงมี น่าจะตีหนึ่ง โอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้ระยะเกินสามสิบเมตรมันก็จะเป็น damage ปกตินะมันจะไม่บวกให้นะครับ ตายไปบอท บอทนะครับ สแกน โอ้ยตรงนั้นเต็มเลยว่ะ เก็บล่าหัวครับ ไป เรียบร้อยเพื่อนอันนี้น่าจะคนว่ะดูจากการตั้งชื่อนะ เพื่อนแม่งเราไปโคตรไวเลย <laughs> ตี้นี่ตี้คุณภาพนี่ว่ะ แม่งตี้คุณภาพว่ะเอาเรื่องจัด ยิงบอลลูนทิ้งอย่างเดียวครับจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อันนี้ตี้คนไทยนี่หว่าก่อนหน้านี้โอ้ยเกาะม่วง เกาะม่วงยังร้องอ่ะ <laughs> เกาะม่วงยังวิ่ง เรียบร้อยเด้ หนีไม่รอดแล้วจ้า โตอยู่ด้านในนะ เอาเรื่องวะ มาดิมาดิ วิ่งหนีไปแล้วเพื่อน เฮ้ยอยู่ไหนวะ อ้าวสวย แต่มันชุบเพื่อนมาแล้วคนนึงวะอยู่ไหนกันไม่รู้วะสแกนก่อน อยู่บนหอนี่เหรอ เอา ยืนเฉยๆ <laughs> แม่งมีคนปล่อยจอยวะ สแกนนี่ครับ เหลืออีกสองตี้ว่ะเหลือตี้เรากับตี้ศัตรู แล้วก็ศัตรูน่าจะเหลือสองคนนะเพราะตี้เรายังเหลือเต็มสี่นะครับ เพื่อนไม่เอาเรื่องว่ะคนนี้ ไม่ธรรมดาเนี่ย ซื้อบอลลูนก่อน จะได้ชาร์จ สแกน โน้นเห็นแล้วแล้ว ขวามือ สีม่วงกำลังไปเจอ สีม่วงเจอแล้ว เรามาแล้ว โอ้โห เพื่อนเก็บไปก่อน ไม่เป็นไร ช่วยกันครับ อยู่ในตี้นะ น่าจะเรียบร้อยว่ะ เอ้า ยังเหลืออีกสองเหรอ ไหนวะเนี่ย มันยังเกิดกันมาได้อีกเหรอ อ๋อ อยู่บนหัวเรา <laughs> ไม่เอ้ย จบไวว่ะ อ่ะให้เพื่อนโดดเลยแล้วกัน อ้าว ฐานยิงจรวดว่ะ เอาเรามาแค่สองคนนี่มา มาแค่พี่ม่วงกับเรา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รีบฟาร์มครับ รีบฟาร์ม รีบฟาร์มเลย สี่พันแล้ว สี่พันแล้ว สี่พันห้าแล้ว เงินไปไหนหมดนะ แป๊บหนึ่งฮะ ต้องฟาร์มก่อน <laughs> ตึกเขียวน่าจะมีตึกเขียว โอ้โห ไม่มีเลย อ้าว เรียบร้อยครับ ห้าพันห้า เรียบร้อย แค่สามสิบนัด มา ได้เวลาซื้อ uzi แล้ว เกาะไม่สน ขอให้ปืนได้ก่อน <laughs> เกาะนี่ไปหาอัพตามทางได้นะ ฟาร์มตามกล่องเดี๋ยวมันก็มีแจกให้ ขอให้ปืนเราได้เป็นปืนที่เราต้องการก่อน แบบหนึ่งเพื่อนใจเย็น ขอให้เป็นสักเกาะฟ้าก็ยังดี อ่า เห็นไหม เรียบร้อยฮะ บอกแล้วในกล่องมันมีแจกอยู่ เดี๋ยวเรามีตังค์เพิ่มเราก็ค่อยไปอัพเพิ่มนะ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีแจกอยู่ มา ซื้ออีกสักชุด เวลสามแล้ว โอเคครับไปไปดีกว่า รีบเข้าวงนะ ขวามือเหมือนมีใครไปวะ ขวามือมีมีคนเหรอ โหมีคนโดดไปอ่ะ โหตีตีลากเข้าหัวเราด้วยนี่หว่า อีกทิ้งก่อนเลย แม่งโดดหนี เฮ้ยใครโดดลงมา เฮ้ย โอ้ย เจ็บอะจังหวะนี้เจ็บ โอ้ยเกาะฟ้ายัง ไม่เหลือ ซ้ายมือมีเนี่ย เห็นอยู่ จะหนีไปไหนละไอ้หนุ่ม อืม คนไทยนี่หว่า โอ้แม่สาวน้อย เรียบร้อยหมดตี้ไปดิ จังหวะนี้ก็หมดตี้ไปดิ กวาดเรียบ คำยาก่อน เก็บล่าหัวต่อฮะ ไป นั้นยิงทิ้งก่อน สวย ไป อ้าวเมื่อกี้เก็บล่าหัวแล้วไม่ใช่เหรอ สงสัยไม่มีคงไม่มีศัตรูแถวนี้นะ เอ๊เก็บนี้ เอ็ม ซี เอ็กซ์ ไม่ได้จับนานเหมือนกันว่าปืนนี้ เขาวงแล้วกันนะครับ เฮ้ย เพื่อนเราแม่ง เจ๋ง ลาหัวไปเดจังหวะนี้ หน้าเราเลย กำลังซื้อปืนอยู่วะ ใช่ไหมเอ้าไม่ใช่ หรือเพิ่งโดดลงมา หรือยังไง ยิงทิ้งก่อนเลย เพิ่งโดดลงมาหรือว่ายังไงวะ เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว เสียงเดินแดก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  ไหนวะ เฮ้ย ได้ไงเนี่ย มันไปกระโดดขึ้น <laughs> อะไรกับเนี่ย มันเอ้ยมันคือผมกดกระโดดแล้วมันไปกระโดดขึ้นไอ้ตัวตัวชั้นน่ะ เนี่ยมันไปโดดขึ้นชั้นน่ะ <laughs> ไม่เงย ไปโดดขึ้นชั้นทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเสียดาย มาอย่างเท่เลยตายยังเกียด ไม่น่าตายได้แต่เนี่ย ไม่เงย โอเคตังยังเหลือครับ เก้าพันห้าร้อย ไอ้ เก้าพันเก้า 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 เดี๋ยวผมมาเก็บตรงนี้ก่อน เก็บ airdrop ตรงนี้แล้วก็วิ่งไปตรงนู้น มา โหยแม่งเพื่อนตายหมดเลย เราไปทิ้งปืนดีให้เพื่อนนะเนี่ย <laughs> เราไปทิ้งปืนดีให้ศัตรูไม่ได้ทิ้งปืนดีให้เพื่อน แม่งเอ้ยเราไปทิ้งปืนดีให้ศัตรูได้อะ เมื่อกี้เสียจังหวะได้ยังไงวะ เอ้ยไม่น่าได้อะเนี่ย อุ้ย ขวามือขวามือเสียงยิงปืนว่ะ อ้าวยืนเฉยไอ้หนุ่ม หนุ่มยืนเฉยอะ หนุ่มก็ตายไปเลยจังหวะนี้ เป้าหมายมันวิ่งไปนู่นแล้วว่ะ เป้าหมายเราไปนู่นว่ะกำลังมานี่ใช่ไหม มาเอาคืนแล้ว โอ้โหไม่ได้แลกผมหรอก ผมมาเอาคืนแล้ว เฮ้ย วางรถทิ้ง ไม่ชอบ สองหมื่นเลยเหรอ สแกนด้านหน้าเรา ไปนู่นแล้ว บอทหรือว่าอะไรวะ มาวิ่งกระตุก โอ้ ล่วง โอเคตาย มีคนกำลังเคมันนั้นอยู่วะ เฮ้ยซ้ายมือมีวะ แป๊บนึงนะ ลวงหนึ่งนะ โหระยะไกลไม่ไหววะ ไป ไป เมื่อกี้ใครเก็บดาบไปวะ
Reloading.
ไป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  อุ้ยเดือด เดือดเดือดข้างบนเดือด ไปเด้ไปเด้ไปเด้ มาเด้ กี่ตัววะตัวเดียวเหรอ อยู่แม่งชุบกันนัวเลย ตัวหนึ่ง มันชุบไปสองคนแล้วแสดงว่าชุบไอ้พวกตี้เมื่อกี้แน่เลย ชุบตี้เมื่อกี้แน่เลยวะ เอาจังหวะนี้ก็ตายไปดิ เฮ้ยตัวนั้นโดดไปทางนู้นว่ะ มาดิ ล่าเว้ย มันขึ้นไปบนนู้นน่ะ เอา โอ้ยเรียบร้อย จบ <laughs> หนีหัวซุกหัวซุนนะจังหวะนั้น โอ้โห เอ็ม วี พี ไปดิ เป็นไงบ้างครับกับตัวละครนี้นะครับ และ gameplay ที่ผมเล่นไปนะครับ ถือว่าเป็นปืนที่ เพิ่มความแรงเข้าไปอีกนะครับ เมื่อเราใช้ตัวละครตัวละคร hank นะ เพราะว่าตัวละคร hank มัน buff นะครับ เพิ่ม damage ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระยะ สามสิบ เมตร ถ้าเกิดเรายิงปืนนี้นะ ก็จะเพิ่มให้เฉพาะแค่ปืน เอส เอ็ม จี นะครับ แล้วก็ shotgun เท่านั้น อ่า ถือว่า คือปืนอื่นไม่บวกนะครับ บวกแค่ เอส เอ็ม จี นะครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ